ซูบารุ เน็กไทนายมันไม่ได้เรื่องเลย
เอมิริ มุราคามิ เพื่อนสมัยเด็กของผมเข้ามาช่วยผูกเนคไท มันโอเคนะ
ไม่โอเค นายต้องเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนรุ่นน้องสิ ต้องแต่งตัวให้ถูก
แต่ฉันไม่ได้มีหน้าที่ผู้ต้อนรับเด็กปีหนึ่งซะหน่อย ผมซูบารุ อากิชิกิ อยู่ชั้นม.ปลายปีที่2และอยู่ห้องเดียวกับเอมิริ เธอมีนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่เรายังเด็ก ไปหาโรงแรมเลยไป หรือทำไมไม่แต่งงานให้จบๆไปเลยอะ หุบปาก มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
ฮะ ฉันไม่สามารถออกเดทกับผู้ชายไร้ระเบียบแบบนี้ได้หรอก
บางทีเธออาจจะไม่ชอบสิ่งที่นายนั่นพูด เธอเลยเดินออกจากห้องเรียนไป ความผิดของนายเลยที่ทำให้เธอโกรธน่ะ นายดูไม่ออกเลยจริงดิ เธอแค่ขี้อาย เธอควรออกเดทกันได้แล้ว ดูก็รู้ว่านายชอบเธอ และเธอก็ชอบนาย เรื่องนั้นไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ ไม่มีทางที่เธอจะชอบฉัน นายคิดงั้นเหรอ เธอดูชอบนายนะ แต่ถ้านายไม่ถือสา ฉันก็อยากจะบอกความรู้สึกของฉันต่อเธอเหมือนกัน ฮะ อะไรนะ ฉันค่อนข้างถูกใจเธอมากเลยแหละ และฉันคิดว่านายก็ชอบเธอจริงๆ ฉันก็เลยต้องดึงตัวเองออกมา แต่ถ้านายโอเค ฉันก็อยากบอกความรู้สึกตัวเองเหมือนกัน ฉันไม่โอเคกับเรื่องนั้น นายนั่นยิ้มมุมปากขณะที่ผมหยุดเขา นั้นนายก็ชอบเธออะดิ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองหน่อย เธอน่ารักจะตาย ระวังคนอื่นจะมาฉกเธอไป เพราะงั้นรีบๆเข้าล่ะ แต่เธอไม่รู้ว่าจะตอบตกลงไหม เธอตอบตกลงอยู่แล้วล่ะ มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่านายมีใจให้กัน ไปบอกเธอวันนี้เลย โอเค ผมยังไม่แน่ใจว่าผมควรทำแบบนี้ไหม แต่เนื่องจากโคโมริเชียร์ผมยังหนักหน่วง ผมจึงตัดสินใจบอกเธอว่าผมรู้สึกกับเธออย่างไร ในขณะที่เรากำลังเดินกลับจากโรงเรียนตามปกติ ผมก็ชวนเธอแวะสวนสาธารณะที่หนึ่ง หลังจากเดินในสวนไปสักพัก ผมก็ตัดสินใจบอกเธอในที่สุด เอมิริ ฉันมีเรื่องอยากจะบอก
จู่ๆเนี่ยนะ มีอะไรหรือเปล่า
ผมหายใจเข้าลึกๆ ฉันชอบเธอตั้งแต่เรายังเด็กแล้ว และฉันไม่อยากเป็นเพื่อนอีกต่อไป ฉันอยากเป็นแฟนเธอ ผมคิดว่าเธอจะตอบตกลงทันที แต่ความเงียบกินเวลามากทีเดียว
นี่นายสมองทึบเหรอ นายคิดว่านายเป็นใครกัน นายคิดว่าคนอย่างนายจะออกเดทกับฉันได้งั้นจริงดิ อย่ามาอวดดิ
เอมิริ เอมิริเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ผมไม่คิดว่าผมจะถูกปฏิเสธเลย ได้แต่ยืนตกใจอยู่ตรงนั้น วันถัดไป เรามักจะไปโรงเรียนด้วยกันแต่วันนี้เราแยกกันไป เธอไม่แม้แต่มองผม แม้ตอนที่เราอยู่ในห้องเรียนด้วยซ้ำ ผมไม่เคยคิดว่าเธอจะเกลียดผมถ้าผมบอกชอบเธอ ซูบารุเมื่อวานเป็นไงบ้างเป็นไปด้วยดีป่ะ โคโมริเดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วถามโดยไม่เอะใจอะไรเลย ไม่ เธอแทแบบไม่มีสิ้นดีเธอไม่ได้ชอบฉันเลยเหรอ ฮะอะไรนะ โคโมริมองไปที่เอมิริเธอไม่ได้สนใจพวกเราที่คุยกันอยู่เลย ฉันแน่ใจนะพวกนายต่างชอบกันละกันนะขอโทษที่พูดไปแบบนั้น ถ้าสถานการณ์มันแย่ลงบอกฉันนะฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้กลับมาเป็นปกติ ทุกอย่างปกติดีฉันก็แค่อยากระบายความรู้สึกของตัวเองแค่นั้น นายชอบเธอมากใช่ไหม โคโมริดูเสียใจจริงๆนายไม่ต้องคิดมากแม้แต่ฉันยังคิดว่าเธอไม่น่าปฏิเสธ และวันนั้นก็จบลงโดยที่ผมไม่แม้จะมีโอกาสได้คุยกับเอมิริ หลังเลิกเรียน
อากิซึกิ ตอนนี้นายมีเวลาไหม
ในขณะที่ผมกำลังเตรียมตัวกลับบ้านจู่ๆอิโอริมินาชิกิเพื่อนร่วมชั้นและสาวที่น่ารักที่สุดในโรงเรียนก็เข้ามาคุยกับผม มีอะไรหรือเปล่ามินาสึกิซัง ถึงเราจะอยู่ห้องเดียวกันแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับเธอ
มีเรื่องอยากให้นายช่วยหน่อย งั้นนายช่วยมากับฉันได้ไหม
ได้สิ ผมไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาขอผมแต่ผมก็ตัดสินใจตามเธอไป ทำไมเราถึงขึ้นมาดาดฟ้ากัน ผมมองไปรอบๆแต่ไม่พบสิ่งที่ต้องถือทันใดนั้นมินาซึกิก็หันมามองผมด้วยสีหน้าที่จริงจังมาก
อากิซึกิ จริงๆแล้ว สุบารุ ฉันรู้ว่ามันกระทันหันมาก แต่ฉันชอบนายมาก ไปออกเดทกับฉันได้ไหม
สาวที่น่ารักที่สุดในโรงเรียนมาสารภาพรักกับผม ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มินาซึกิไม่ใช่คนประเภทที่จะพูดล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ สติเหมือนหลุดลอยออกจากร่างพอได้สติผมก็ตื่นตระหนกทันที ทำไมถึงเป็นฉันน่ะ
ฉันได้ยินสิ่งดีๆเกี่ยวกับนายมาเยอะเลย ใจดี เชื่อถือได้ ชอบช่วยเหลือคนที่ขัดสน เสียงก็น่าฟัง ผมสวย ดวงตาก็สวย ฉันแอบมองนายมาตลอด
เดี๋ยว 2-3 อย่างสุดท้ายคือรูปร่างหน้าตาของฉันแต่ข้อแรกๆฉันอาจจะไม่คนดีขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเราคบกันฉันอาจจะทำให้เธอผิดหวังก็ได้นะ
นายไม่รู้จักฉันเท่าไหร่ใช่ไหม นายไม่รู้ว่าฉันเอาแต่คิดเรื่องนายมามากเท่าไหร่ ฉันคิดว่านายจะเดทกับมุราคามิ ฉันคิดว่าพวกนายชอบกัน เลยไม่อยากรบกวน แต่นายถูกเธอปฏิเสธใช่ไหม
ฮะเรื่องนี้เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ฉันสังเกตนายมาตลอด มองแวบเดียวก็รู้ ฉันรู้ว่ามันอาจจะยากสำหรับนาย เพราะนายเพิ่งถูกปฏิเสธมา แต่ฉันอยากขอโอกาสสักครั้ง ก็แค่ลองออกไปเดทกันดู ถ้าเป็นงั้นนายโอเคไหม
แต่ทุกอย่างมันกระทันหันเกินไปหน่อยนะฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลย
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ฉันอยากให้เราไปลองเดทกันไง แล้วนายก็ตัดสินใจก็ได้ว่าต้องการคบกันไหมหลังได้เริ่มทำความรู้จักกันแล้ว
เธอเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆขณะที่ผมเค้นสมองคิด
ได้โปรดซูบารุนะ
ในขณะที่เธอมามองที่ผมภาพของเอมิลี่ก็แวบขึ้นมาในหัว แต่ความสวยของมุนาสึกิก็แทรกเข้ามาลบภาพนั้น และสุดท้ายผมก็ตกลงที่จะลองออกไปเดทกับเธอ
ทำตัวตามสบายเลยนะ
โอเค ในการทดลองเดทเธอเชิญผมไปที่บ้าน เธอบอกว่าเธออบพายไว้เมื่อวานนี้ มินาสึกิ
เรียกฉันว่าอีโอริสิ
แต่ว่า
เรากำลังเดทอยู่นะรู้ไหม
ดูเหมือนเธอจะเตรียมตัวมาค่อนข้างดีเลยนะอิโอริ ผมคิดว่าคำสารภาพของเธอหุนหันพลันแล่นแต่ดูเหมือนเธอจะวางแผนทุกอย่างไว้ตั้งแต่เมื่อวานเธอคงไม่คิดว่าผมจะปฏิเสธมันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆกำลังเล่นไปตามสคริปต์
นี่ฉันมั่นใจฝีมือฉันมาก ลองสิ
เธอยื่นพายแอปเปิลมาให้ผมลองมันดูเหมือนพายแอปเปิลจากร้านและกลิ่นหอมก็ดึงดูดดีจริงๆขอบคุณสำหรับพายมากครับ ผมกินพายแล้วรู้สึกว่าว้าวมาก นี่มันสุดยอดมาก ความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาของผมออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ มันเป็นพายแอปเปิลที่ดีที่สุดที่ผมเคยลอง
ดีใจที่นายชอบนะ
อิโอริดูมีความสุขเธอชงชาให้ผมด้วยและเราก็ enjoy พายแอปเปิลไปด้วยกัน เธอทำขนมเก่งเหรอ
ฉันทำได้หลายอย่างนะ แต่ที่ทำเก่งสุดก็คือพายแอปเปิลนี่แหละ
เพราะเธอชอบพายแอปเปิลเหรอ
ฉันชอบของหวานทั้งหมดที่ใช้แอปเปิล นายมีขนมโปรดไหม เดี๋ยวฉันจะไว้ฝึกทำ
ฉันก็ชอบพายแอปเปิลที่เธอทำมันอร่อยมาก
เอ๊ะ นายเข้าใจแล้วละสิ ว่าแอปเปิลมันทำได้หลายอย่างเลย
เราคุยกันนิดหน่อยและสุดท้ายก็ถึงเวลากลับบ้าน วันถัดไป ตอนที่ผมกำลังจะไปโรงเรียนก็เจอเอมิริยืนอยู่หน้าบ้าน เอมิริ เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ ผมรู้สึกแปลกใจที่เธอรอผมอยู่นอกบ้านเพราะเมื่อวานเธอไม่คุยกับผมที่โรงเรียนสักแอะ
ซูบารุ เมื่อวานนายไปไหนมา
เธอหมายถึงอะไรฉันไปช้อปปิ้งมา ถึงเอมิลี่จะไม่ชอบผมแต่ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนโดนสอบปากคำเพราะผมนอกใจอะไรแบบนั้นผมก็เลยโกหกไป
งั้นเหรอ เมื่อวานนายไปที่บ้านของมินาสกิมาสนุกไหมล่ะ
เธอรู้ได้ไง
นายเพิ่งจะมาบอกฉันว่านายรักฉันเมื่อวันก่อน และตอนนี้นาย move on แล้วเนี่ยนะ คำว่ารักของนายมันคงเบายิ่งกว่านุ่น
นั่นไม่ใช่สักหน่อย
ขอให้สนุกกับมินาสกิแล้วกัน
เดี๋ยว ผมพยายามจะพูดบางอย่างแต่อยู่ดีๆก็เหมือนเป็นใบ้ ผมไม่ได้ออกเดทกับอิโอริอย่างเป็นทางการตอนที่อิโอริสารภาพรักกับผมใจผมก็ยังคิดถึงเอมิริ ผมยังคงลืมเอมิริไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นการทดลองแต่ผมก็ยังไปบ้านเธอบ่อยๆ ผมไม่สามารถอธิบายตัวเองได้หลังจากทำพฤติกรรมไม่ซื่อสัตย์แบบนี้
อรุณสวัสดิ์ซูบารุ
อิโอริมาหาผมที่ห้องเรียน อารุณ
เกิดอะไรขึ้น นายดูเหมือนไม่สบายเลย
ก็ใช่ ผมไม่ได้คุยกับเอมิริตั้งแต่เธอเดินจากไปเมื่อเช้านี้ ถึงเราจะอยู่ห้องเดียวกันแต่เธอก็ไม่มองผมแม้แต่นิด มินาซึกิเธอเป็นเพื่อนกับซูบารุตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวาน เราไปดื่มชาด้วยกันมาตอนเลิกเรียน
ฮะ โคโมริมองมาที่ผมอย่างประหลาดใจผมเดาว่าเขาคงไม่คิดว่าผมจะเปลี่ยนใจไปจากเอมิริเป็นอิโอริได้เร็วขนาดนี้
ซูบารุ ฉันทำอาหารกลางวันมาให้นายด้วย มากินข้าวด้วยกันนะ
อิโอริกลับไปนั่งที่ของตัวเอง ซูบารุฉันขอคุยอะไรกับนายหน่อยได้ปะ โคโมริเรียกหาผมแล้วเราออกจากห้องเรียนด้วยกัน ฉันบอกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแค่มองหน้านายนายมันใจดีเกินไป เขาฟังดูค่อนข้างประหลาดใจ ฉันไม่รู้ว่ามินาสกิชอบนาย ฉันก็แปลกใจเหมือนกัน แล้วนายจะทำยังไงต่อเอมิริโกรธมากและฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ถ้าให้เดานะ ฉันว่ามูราคามิชอบนายจริงๆ เธอดูขมขื่นเมื่อนายกับมินาซึกิคุยกันฉันว่าเธออิจฉาแน่ๆนายก็คิดอย่างนั้นเหรอแต่เธอปฏิเสธทำเต็มๆเลยนะวันนั้นน่ะ หรือบางทีเธออาจจะขี้อายแต่มินาซึกิก็ดูเหมือนจะชอบนายจริงๆแต่ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งหรอก นายต้องตัดสินใจเองแต่อย่านอกใจพวกเขาแล้วกัน ไม่มีวัน ความสัมพันธ์ที่ผมมีกับอิโอริเป็นแค่การเริ่มต้นทดลองเท่านั้นและผมก็ไม่สามารถลืมเกี่ยวกับเอมิริได้ ผมพยายามคุยกับเอมิริแต่ทุกครั้งที่เดินไปหาเธอเธอก็จะวิ่งหนีไปทำให้ผมไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเธอสักที พักกลางวันมาถึงก่อนที่ผมจะมีโอกาสได้คุยกับเธอ
ซูบารุ นายดูหดหู่นะ
ผมมาที่สวนของโรงเรียนเพื่อกินข้าวกลางวันกับอิโอริและผมคิดว่าผมต้องให้คำตอบเธอได้แล้ว ขอโทษนะอิโอริแต่ฉันชอบเอมิริ เลยคิดว่าคงเดทกับเธอไม่ได้จริงๆ
แล้วมุราคามิ เธอก็มีใจให้นายเหรอ
เรื่องนั้นฉันไม่รู้
วันนี้นายพยายามจะคุยกับมุราคามิหลายครั้ง แต่เธอกลับวิ่งหนีไปนี่ใช่ไหม แต่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้น ฉันจะฟังสิ่งที่นายพูดทุกอย่าง เพราะฉันรักนาย
แต่ฉันเพิ่งบอกเธอไปหยกๆนะว่าฉันเดทกับเธอไม่ได้
ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังรักนาย ฉันไม่อะไรถ้านายตัดสินใจที่จะไม่ไปเดทกับฉัน แต่ขอแค่ให้ฉันอยู่เคียงข้างนาย จนกว่านายกับมุราคามิจะลงเอยกัน
เธอชอบฉันขนาดนี้ได้ยังไง เธอไม่คิดว่าฉันมันงี่เง่าเหรอที่โตอยู่กับเธอแต่ใจอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ฉันรักทุกอย่างเกี่ยวกับนาย ฉันฝันถึงเวลานี้มานาน ขอให้ฉันได้ฝันต่อไปอีกสักหน่อยแล้วกัน
จู่ๆใจผมมันก็โลเลหลังจากที่เธอสารภาพความรู้สึกทั้งหมดนี้ ผมหลงรักเอมิริแต่ผมก็ไม่กล้าบอกรักเธออีก ต่อไปนี้แล้วหลังจากถูกปฏิเสธและการตีตัวออกห่างของเธอ
ซูบารุ กินข้าวเที่ยงกันไหม
กล่องอาหารกลางวันที่อิโอริเปิดมามีทั้งออมเล็ตและมีทบอลและมันดูน่าอร่อยมากแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือแอปเปิลรูปกระต่าย ชอบแอปเปิลขนาดนั้นเลยใช่ไหมอิโอริ
ฉันทำพายแอปเปิลมาเป็นของหวานด้วย
บุคลิกร่าเริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเธอทำให้ผมอบอุ่น อาหารกลางวันอร่อยพอๆกับพายแอปเปิลที่ผมทานเมื่อวานเลย
ซูบารุ อ้าปากเร็ว
เดี๋ยวฉันกินเอง อิโอริพยายามป้อนพายแอปเปิลให้ผม
ฉันแค่อยากจะลองทำแบบนี้สักครั้ง
เธอทำหน้าน่ารักแล้วถามผม มันทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้นมาดื้อๆ อิโอริดูมีความสุขเมื่อผมกัดพายแอปเปิลเข้าปาก แล้วเธอก็กินพายต่อจากที่เดียวกับที่ผมกัด เฮ้ย
<laughs> ฉันก็กินต่อจากนายเลย
การกระทำนี้ควรจะผิดกฎหมายผมหยุดหน้าแดงไม่ได้เลย1 สัปดาห์ผ่านไปและผมอยู่ในช่วงทดลองความสัมพันธ์และใช่ผมไม่ได้คุยกับเอมิริเลย แต่ในขณะที่เรากำลังกินข้าวเที่ยงกันที่สวนของโรงเรียนตามปกติจู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เธอสองคนดูสนิทกันมากนี่
เอมิริทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ เอมิริบุกเข้ามาเธอดูค่อนข้างอารมณ์เสียผมกับอิโอริสบตากันพร้อมรับการปะทะ
อะไร ฉันมารบกวนอะไรหรือเปล่า
ไม่แต่เธอเลี่ยงฉันมาตลอดแต่อยู่ดีๆนึกจะเข้ามาก็เข้ามาอะนะ
หุบปาก ฉันก็มีปัญหาของตัวเอง
อะไรเธอต้องการอะไร
ฉันอยากจะกินข้าวเที่ยงกับนาย ฉันก็ทำอาหารมาให้นายด้วยเหมือนกัน
แต่ฉันมีข้าวเที่ยงที่อิโอริทำไว้ให้แล้ว
นายกินอาหารที่มินาสกิทำให้ได้ แต่ไม่ยอมกินของฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่จู่ๆนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจการกระทำของเอมิลิเลยแต่เอมิลิก็มองไปที่อิโอริ
ฉันขอเอาซูบารุคืนนะ มินาสกิ เพราะซูบารุรักฉันที่สุด และฉันก็รักซูบารุ
เอมิริเธอพูดอะไรของเธอน่ะ ผมอดไม่ได้ที่จะขัดจังหวะคำพูดที่น่าตกใจเหล่านั้นแต่อิโอริตอบไปแบบเงียบ
เธอเมินเขามาตลอด และตอนนี้เธอกลับมาพูดแบบนี้เหรอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงเชียร์ให้พวกเธอคบกัน แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถให้ซูบารุแก่ใครได้ ถึงเธอจะพูดแบบนั้น แต่โทษนะ หัวใจของซูบารุก็เป็นของฉันอยู่ดี
ขอโทษที่ต้องพูด แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นอีกต่อไป
อะไร
เอมิริดูตกใจเพราะไม่คิดว่าจะถูกปฏิเสธ
ทำไม นายบอกฉันว่านายรักฉันนี่ นั่นเป็นเรื่องโกหกเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องโกหก ฉันรักเธอจริงๆ แต่เธอปฏิเสธฉัน และไม่แม้แต่พยายามฟังฉันด้วยซ้ำ
นั่นเป็นเพราะฉันตกใจและเขินต่างหาก
ฉันไปเล่นที่บ้านอีโอริ เธอก็โกรธฉันมาก และเธอก็ไม่คุยกับฉันอีกเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็มันอดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อเห็นหน้านาย ก็เลยหลบหน้านะสิ แต่เอาจริง นายต่างหากที่ผิด นายนอกใจฉันทันทีหลังจากที่นายบอกรักฉัน แต่ฉันก็ยอมรับว่าฉันบ้าเกินไปเล็กน้อย ฉันยกโทษให้นายแล้ว กลับมาหาฉันได้แล้ว เห็นแก่ตัว เธอรู้ไหมว่าซูบารุเจ็บปวดแค่ไหนกับท่าทีหมางเมินของเธอ เธอไม่มีสิทธิ์มาทวงเขาคืน อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น ฉันกำลังคุยกับซูบารุไม่ใช่เธอ
อิโอริพูดถูก เธอทำร้ายฉันด้วยทัศนคติลบๆของเธอ ฉันพยายามที่เข้าไปคุยกับเธอเพื่อเราจะได้แก้ปัญหา แต่เธอก็เอาแต่เลี่ยงและหลบหน้า
ก็บอกแล้วว่าอาย ทำไมเธอถึงเข้าหาเขาตอนนี้ ทั้งๆที่เธอเอาแต่เลี่ยงเขา
อิโอริถามคำถามได้ชัดเจน จากมุมมองของอิโอริ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่จะมาพรากคนที่เธอรัก เธอคงจะไม่พอใจ เว้นแต่จะมีเหตุผลที่ดีเพียงพอ
ฉันคิดว่าเขาจะรออยู่ที่เดิมไม่ไปไหน แต่ดูเขาจะไม่รออีกต่อไป ฉันเลยต้องมาตามตัวกลับ โคตรเห็นแก่ตัวเลย ซูบารุ ฉันรักนาย แต่ถ้าหากว่านายยังอยากออกเดทกับคนแบบนี้ ฉันก็จะถอยให้เอง
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกอิโอริ ฉันไม่มีความรู้สึกใดๆกับเอมิริอีกต่อไป
อะไร
เอมิริดูตกใจกับคำพูดของผม ฉันไม่ได้ให้คำตอบกับเธอสักทีอิโอริ แต่ฉันก็รักเธออิโอริ เธอสนับสนุนฉันตลอด และฉันอยากจะอยู่เคียงข้างเธอแบบนี้
จริงเหรอ นายโอเคกับฉันจริงๆใช่ไหม
ใช่ ฉันก็อยากจะสนับสนุนเธอแบบที่เธอทำให้ฉัน ฉันอยากจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อเธอ
happy มากๆมากๆความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว
อิโอริจูบริมฝีปากของผมเบาๆ นี่คือคำตอบของฉันเอมิริ อย่ามายุ่งกับเราอีก
อะไร อะไรวะเนี่ย ฉันไม่สนใจนายหรอก
เอมิริวิ่งหนีไป เธอดูเหมือนเธอกำลังร้องไห้ บางทีถ้าเธอซื่อสัตย์กว่านี้ตั้งแต่แรก อะไรอะไรมันอาจจะแตกต่างออกไป แม้ว่าเธอจะเป็นเช่นนั้น แต่เธอก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กของผม ผมจะยังช่วยเธอเมื่อเธอลำบาก ตราบใดที่เธอไม่สร้างปัญหาให้เรา
นายโอเคกับฉันจริงๆใช่ไหม
อิโอริยังคงดูกังวลเล็กน้อย โอเคสิ เธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และสนับสนุนฉันมาตลอด ขอโทษที่ทำให้เธอต้องรอคำตอบนานเลยนะ แต่ฉันก็รักเธอ ผมบอกความรู้สึกที่แท้จริงของผมกับเธอ และจูบเธออีกครั้ง